สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนพับจรวดที่พับง่ายแต่ว่าร่อนดีอีกแบบหนึ่งนะคะ วิธีการพับก็ไม่ยากเลย ไปดูวิธีพับกันเลย มาดูวิธีพับกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะ เราก็จะพับครึ่งกลางกระดาษทางสั้นก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ พับเข้ามาเลย แล้วจัดส่วนมุมของกระดาษทั้งสองฝั่งให้ตรงกันนะคะ นี่ค่ะ เรารีดได้เลย ตัวอย่างวันนี้จะเป็นแบบพับง่ายๆนะคะ แต่ว่าร่อนดีนะคะนี่ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็จะกางออกนะคะ ก็จะได้เส้นแบ่งครึ่งกลางทางสั้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับส่วนมุมเข้ามานะคะ แบบนี้นะคะ ให้ตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางพอดีนะคะ นี่ค่ะ เรารีดได้เลย อีกข้างหนึ่งก็พับเข้ามาเหมือนกันเลยค่ะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะพับเข้ามาอีกหนึ่งครั้งค่ะ โดยให้ขอบส่วนนี้นะคะ ตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางนะคะ อีกข้างหนึ่งก็พับเข้ามาเหมือนกันเลย นี่นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะประกบทั้งสองข้างเข้าหากันเลย แบบนี้นะคะ แล้วรีดซ้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการพับปีกเลยนะคะ โดยจะให้ขอบด้านบนนะคะ ตรงกับขอบด้านล่างค่ะ เริ่มพับมาตั้งแต่ส่วนหัวเลยนะคะ จัดให้ได้ปลายแหลมๆแบบนี้ค่ะ แล้วไล่มาด้านหลังนะคะ เส้นก็จะเป็นเส้นทะแยงแบบนี้นะคะ อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลย
ยาวไปยาวไป
นี่นะคะ ส่วนนี้เราก็ใช้มือค่อยๆบีบอีกหนึ่งรอบค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามากางออกดูพร้อมกันเลย นี่นะคะ จรวดที่พับง่ายแต่ว่าร่อนดีอีกแบบหนึ่งนะคะ วิธีการพับก็ไม่ยากเลย น้องๆลองนำไปทำดูนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด